สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็มีรถกระบะนะครับ ผมมารีวิวกันนะครับผม วันนี้จะเป็นตัวกระบะแบรนด์โตโยต้านะครับผมเป็นตัว Smart Cab นะครับผมรุ่น 2.4e นะครับผมเป็นรถปี 2019 เกียร์ manual นะครับผม พี่ๆคนไหนนะครับที่หารถกระบะนะครับไว้ใช้งานนะครับผม ไว้บรรทุกของนะครับหรือว่าใช้ทำมาหากินนะครับผมคันนี้นะครับน่าสนใจมากๆนะครับผม คันนี้นะครับใช้งานไปได้ 150,000 โลนะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับ ใครที่หารถนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมราคาย่อมเยานะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะครับผม ตัวรายละเอียดตัวรถคันนี้จะไปได้เป็นสีขาวนะครับสีเดิมนะครับจากทางโรงงานเลยนะครับด้านหน้า กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับไฟ multi-reflector นะครับ โคมไฟนะครับผมทุกอย่างจะเป็น เดิมๆจากทางโรงงานนะครับผมนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาแต่อย่างใดนะครับคันนี้ได้รถเดิมๆสภาพเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผม ไม่มีตัดต่อตัวถังก็ไหม้หรือว่าจมน้ำ น้ำท่วมพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับผม ตัวรถอยู่ในสภาพดีๆอยู่เลยนะครับผม นะครับในส่วนของตัวล้อนะครับก็จะได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทางโรงงานเขาเลยนะครับเป็นล้อขนาด 16 นะครับผม นะครับ ตัวยางก็ สภาพยางนะครับก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมนะดอกยางยังลึกๆนะครับพี่ๆเอาไปใช้ต่อกันได้อีกยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวยางตัวนี้นะครับผม นะครับรุ่นไฮลักซ์นะครับผม ด้านกระจกมองข้างนะครับผมจะได้เป็นสีโครเมียมนะครับผมมีไฟเลี้ยว นะครับผมติดมาด้วยนะครับผม ไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผมว่าภายในมีอะไรกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับสภาพเบาะนะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม เบาะไม่มีช้ำนะครับผมสภาพเบาะถือว่ายังใหม่มากๆนะครับในรถปี 2019 นะครับผม ตะเข็บเดินด้ายต่างๆยังอยู่ครบสวยงามนะครับ คันนี้ก็มีพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction มาให้นะครับผมเนี่ยครับ ในโหมดปรับโหมดเครื่องเสียงต่างๆนะครับปรับสายวางสายได้นะครับ ขออนุญาตลองสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดู นะครับเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ปกติมากนะครับผมถ้าเป็นปกติตัวนี้ ในส่วนของเครื่องเล่น CD นะครับสามารถต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับผม แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ manual นะครับเป็นแบบ6 speed นะครับผม นี่ครับมี ช่องนะครับผมใช้ เก็บความเย็นได้นะครับผม แล้วก็ ช่องเก็บของต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับผม เนี่ยครับผมไม่มีรอยร้าวนะครับผมสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะครับ มีโหมดการขับขี่ให้ด้วยนะครับผม Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับผมแบบประหยัดน้ำมันแล้วก็ สำหรับทำความเร็วนะครับ มาดูในส่วนของรอยแต้มสีต่างๆนะครับ จากทางโรงงานนะครับ ก็ยังมีให้เห็นนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆนะครับ มีให้เห็นเด่นชัดนะครับผมไม่มีการโดนพ่นสีนะครับผมหรือว่าการตัดต่อตัวถังแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมไล่ดูในส่วนของตะเข็บน็อตต่างๆนะครับน็อตเดิมๆนะครับผมเนี่ยครับผมสังเกตได้นะครับเรียบๆเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยที่จะถูกขันถูกแกะถูกเกามานะครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะมีตัว เบาะมาให้นะครับผมแล้วก็มีสาย belt ให้ด้วยนะครับผมเนี่ยสาย belt มาให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลย นะ นำไปใช้บรรทุกหรือว่านะครับ มีผู้โดยสารก็สามารถนั่งตรงนี้ได้นะครับผม ถือว่าไปแต่งซิ่งก็ไม่ผิดนะครับผมรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ด้านหลังในส่วนของกระบะกันบ้างนะครับผม ไฟเบรกต่างๆนะครับไฟเดิมๆนะครับผม นี่ครับโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบนะครับผม สัญลักษณ์ Hilux นะครับ Revo ตัว E นะครับ มาไล่ดูตั้งแต่ตัว ไฟเบรกนะครับผมนะครับผม ไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม เนี่ยสภาพ สวยๆเลยนะครับผมคันนี้นะครับผม ในส่วนของตัวกระบะก็ถือว่า เจ้าของเดิมนี่ไม่น่าจะได้บรรทุกมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสภาพ กระบะก็ยังสวยๆอยู่นะครับอาจจะมีรอยเปื้อนนิดนึงนะครับผมเป็นแค่รอยเปื้อนสกปรกนะครับผม นี่ครับ ผิวพรรณต่างๆนะครับของตัวรถนะครับผม ผิวพรรณต่างๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ผิวเดิมๆนะครับไม่มีการกัดสีหรือว่าทำสีมาแต่อย่างใดนะครับผม รับกันได้รถที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับไม่มีการกัดสีมาแน่นอนนะครับผม เนี่ยครับผมให้ดูตัวกระจกนะครับกระจกเดิมๆนะครับ ผมเช็คให้แล้วนะครับกระจกเดิมแท้โรงงานทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับผม มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับตัวเครื่องยนต์ก็เป็นตัวดีเซลนะครับขนาด 2.4 ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับเนี่ยพวกรอยคราบน้ำมันต่างๆนะครับไม่มีแน่นอนนะครับผม แห้งๆนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับรถคันนี้ก็มีการปรับสภาพแล้วก็ ทำความสะอาดมาเป็นบางส่วนแล้วนะครับผมพวกรอยแต้มสีต่างๆนะครับจากทางโรงงานก็ยังมีนะครับผม น็อตต่างๆที่ด้านข้างฝากระโปรงนะครับเกลี้ยงๆนะครับไม่เคยโดน ขันโดนแกะไปนะครับผม สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับ นะครับน็อตเดิมๆนะครับผมมาให้ดูหมดเลยนะครับ พยายามให้พี่ๆดูให้ครบทุกจุดนะครับถ้าจุดไหนนะครับอยากดูเพิ่มเติมนะครับ พี่ๆสามารถนะครับทักผม add ไลน์มาได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาก็ได้ 0831318826 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเพิ่มไปให้นะครับผม หรือว่าสนใจนะครับอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับเชิญได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมรถคันนี้อยู่จอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่อยู่เสรีไทย 68 แยก 1นะครับผมสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ถ้าดูวิดีโอนี้นะครับถูกใจรถคันนี้นะครับสามารถจองออนไลน์แล้วก็ให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้านได้เลยนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับ พี่ๆคนไหนอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงที่บ้านได้เลยนะครับผม นะยังไงผมขออนุญาตฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมเป็นตัว Toyota Hilux Revo นะครับ Smart Cab 2.4 นะครับผมราคา 449,000 บาทนะครับ สนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับก่อนโดนจองไปนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ